ปกิณณกธรรม ตอนที่121สนทนาธรรมที่วัดบวรนิเวศวิหาร พุทธศักราช 2535
ลองถามนักศึกษาอายุประมาณสัก20กว่า30กว่าก็ได้นะคะว่าคุณปฏิบัติธรรมะหรือเปล่า เขาคงจะมองหน้าใช่ไหมคะ
ครับแน่นอนครับ
ค่ะเพราะว่าไม่รู้จักธรรมะ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยู่ในความคิดของเขาเลยว่าเขาปฏิบัติธรรมะหรือไม่ได้ปฏิบัติธรรมะแต่เขาจะสงสัยแล้วก็ไม่เข้าใจอะไรเลย เพราะฉะนั้นคนที่จะใช้คำว่าปฏิบัติธรรมะต้องเป็นคนที่เข้าใจธรรมะ ถ้าไม่เข้าใจธรรมะแล้วจะบอกว่าปฏิบัติธรรมะเนี่ยไม่ได้แน่
แน่นอนทีนี้คุณนิพัฒน์ถามบอกเข้าใจคืออะไร
ค่ะเริ่มจากธรรมะคืออะไรก่อนใช่ไหมคะค่ะ อันนี้เป็นปัญหาซึ่งแม้ในพระไตรปิฎกพระผู้มีพระภาคก็ทรงเตือนพุทธบริษัททุกครั้งที่ไปเฝ้านะคะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ว่าจะเป็นในพระสูตรหรือว่าในพระพิธรรมเพราะอะไร เพราะเป็นสิ่งที่มีจริงๆทุกวันแต่ว่าบางคนจะไม่ทราบว่านี่คือธรรมะ กำลังเห็นกำลังได้ยินกำลังได้กลิ่นกำลังลิ้มรสกำลังคิดนึกทุกขณะในชีวิตประจำวันเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เข้าใจธรรมะนะคะ แล้วจะใช้คำว่าปฏิบัติธรรมะไม่ได้เลย ต้องเข้าใจก่อนว่า ธรรมะคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีจริงๆในชีวิตประจำวัน
อยากเรียนถามว่าเมื่อเห็นแล้วเนี่ยเป็นการปฏิบัติธรรมยังไงคะ เห็นแล้วเนี่ยก็จะต้องยังไงต่อไปคะถึงจะเรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องอะค่ะ
ขอประทานโทษนะคะขอย้อนกลับไปนิดนึง สำหรับเรื่องการปฏิบัติธรรมะของชาวพุทธเพราะว่าชาวพุทธเนี่ยค่ะมีหลายระดับ ไม่ใช่ชาวพุทธที่เข้าใจอย่างถูกต้องแล้วได้ศึกษามามากแล้วในเรื่องของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในเรื่องของนามธรรมและรูปธรรม เพราะฉะนั้นชาวพุทธเล็กๆนะคะชาวพุทธที่เริ่มต้นนะคะชาวพุทธที่กำลังสนใจธรรมะเนี่ยจะเติบโตเจริญขึ้นในด้านสติปัญญาหรือว่าในการประพฤติปฏิบัติตามแนวของพุทธศาสนาอย่างไร ก็คงจะไม่พ้นจากมงคลคือสิ่งซึ่ง นำความสุขความเจริญความไม่มีภัยมาให้ เพราะฉะนั้นแม้แต่เพียงการที่จะมีศรัทธาที่จะอ่านบ้างฟังบ้างสนทนาบ้างพิจารณาบ้างซึ่งตำรับตำราพระพุทธศาสนาเนี่ยค่ะมีมาก นอกจากพระไตรปิฎกซึ่งอ่านยากนะคะสำหรับคนซึ่งยังไม่ได้มีพื้นฐานเนี่ยจะอ่านพระไตรปิฎกทันทียังไม่ได้ ต้องมีการศึกษาตามลำดับคือการศึกษาพระอภิธรรม ซึ่งยุคนี้สมัยนี้นะคะก็เป็นสมัยที่ไม่ใช่เป็นกาลสมบัติเพราะฉะนั้นผู้ที่มีสติปัญญามากที่จะไปอ่านพระอภิธรรมโดยตรงเนี่ยเป็นสิ่งซึ่งจะเข้าใจไม่ได้ทันที ต้องศึกษาพระอภิธรรมมัทสังคหะ ก็เป็นเรื่องของสภาพธรรมะคือจิตเจตสิกรูปเป็นชีวิตประจำวัน ซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่า ยากเพราะเหตุว่า ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าสภาพธรรมะแท้ๆเนี่ยไม่เป็นตัวตนไม่เป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นแต่เพียงจิตบ้างเจตสิกบ้างรูปบ้างแล้วก็แตกจำนวนไปมากมาย บางท่านก็บอกว่าท่านขอไม่ศึกษานะคะท่านทำสัญญากันก่อนมาฟังค่ะก่อนมาฟังรายการแนวทางเจริญวิปัสสนาท่านบอกว่าสัญญากันก่อนนะว่าจะไม่เรียน สองคนนะคะพอฟังไปฟังไปท่านก็มีความเข้าใจขึ้นตามลำดับในเรื่องของจิตในเรื่องของเจตสิกในเรื่องของรูป และท่านก็สามารถที่จะจำจำนวนจิตจำนวนเจตสิกได้นะคะดิฉันก็ได้เรียนถามท่านว่าก็บอกว่าจะไม่เรียนแล้วทำไมเข้าใจ ท่านก็บอกท่านก็ไม่ทราบว่าการเรียนนั้นคือการฟัง นี่ก็แสดงให้เห็นว่า ไม่ใช่ต้องไปเข้าชั้น ที่จะต้องสอบหรือว่าพยายามที่จะ ดูหนังสือตำรับตำราไม่ให้ตกหล่นเลยแต่ว่าการศึกษาเพื่อเข้าใจ อันนี้สำคัญที่สุดค่ะ แล้วขณะใดที่เป็นกุศลจิตขณะนั้นจะสบายเบาผ่องใส ไม่ใช่เป็นความกังวลที่อยากจะรู้หรือจำเป็นจะต้องท่องจนกระทั่งจะต้องสอบหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าสภาพธรรมะมีแล้วก็ควรที่จะได้เริ่มฟังค่อยๆฟังไปให้ค่อยๆเข้าใจขึ้น รวมทั้งการปฏิบัติธรรมะขั้นทานขั้นศีลแล้วก็ขั้นอื่นๆซึ่งเป็นมงคลเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดที่จะทำให้ชีวิตมีความเจริญ ในด้านจิตใจ เพราะเหตุว่าความเจริญจริงๆนั้นไม่ใช่ความเจริญทางด้านวัตถุ ถ้าคนที่มีความเจริญทางด้านวัตถุมากนะคะแต่มีกิเลสมากจะไม่ใช้คำว่าอารยะหรืออริยะซึ่งเป็นผู้ประเสริฐ เพราะฉะนั้นผู้ประเสริฐจริงๆต้องเป็นผู้ที่ละคลายอกุศลแล้วก็ มีความเจริญทางด้านจิตใจ จนถึงระดับที่เป็นพระอริยะบุคคลคือผู้เจริญในธรรมะจริงๆ เพราะฉะนั้นกว่าจะถึงขั้นนั้นนะคะพุทธบริษัทก็จะต้องเริ่มจากสิ่งที่เป็นมงคลทั้งหลายแล้วก็ไม่เว้นเลย ไม่ว่าในขั้นทาน แต่ว่าแม้แต่ในเรื่องของทานความเข้าใจของชาวพุทธก็ต่างกับความเข้าใจของศาสนาอื่น นี่ก็แสดงให้เห็นว่าแม้แต่ในเรื่องของทานเนี่ยค่ะชาวพุทธก็จะต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้อง ไม่ใช่ให้เพื่อหวังผล หรือว่าเพียงแต่ให้ แต่จะต้องศึกษาให้เข้าใจสภาพของจิตในขณะที่ให้ด้วย ว่าเป็นผู้ที่ผูกพันในการให้หรือเปล่า ให้ด้วยการตั้งตนไว้สูงว่าเป็นผู้ให้คนอื่นเป็นผู้รับหรือเปล่า เป็นเรื่องละเอียดมากค่ะเป็นเรื่องที่เมื่อได้ฟังพระธรรมแล้วก็ ยิ่งขัดเกลาตนเองยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่เข้าใจในเหตุในผลไม่ใช่ว่า ถามกันว่าได้บุญไหม ทำอย่างนี้อย่างนั้นให้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วได้บุญไหม คือเป็นเรื่องซึ่งโลภะเต็มตัว คือต้องการบุญ ไม่ใช่รู้ว่าบุญคือสภาพของจิตที่เป็นกุศลเป็นสภาพจิตที่ดีงามขณะนั้นไม่มีความเห็นแก่ตัวไม่มีโลภะไม่มีโทสะไม่มีโมหะมีความหวังประโยชน์แก่บุคคลผู้รับเท่านั้น เมื่อสิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์กับผู้รับก็ให้ แต่ว่าเรื่องของธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงสภาพของทานลักษณะต่างๆว่าการให้ในลักษณะนี้นะคะผลจะเป็นอย่างไร ต้องขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ของจิตใจ เช่น มีการที่จะคิดถึงบุคคลที่จะได้รับประโยชน์เป็นบุพเพเจตนา มีความตั้งใจที่จะช่วยนะคะ และแม้แต่ในขณะที่สละวัตถุให้ก็ได้ความผ่องใส ไม่ได้ต้องการสวรรค์สมบัติหรือว่าลาภยศสรรเสริญใดๆทั้งสิ้น และเมื่อให้แล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ที่ ดีใจว่าเราจะได้ผลของทานหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ ในขณะนั้นก็เต็มไปด้วยโลภะอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะต้องเข้าใจความละเอียดของกุศลจิตและอกุศลจิตว่า กุศลจิตจริงๆไม่ใช่อกุศลจะต้องไม่ใช่ในขณะที่มีมานะมีความสำคัญตนว่าเราเป็นผู้ให้หรือว่าเราให้วัตถุที่ประณีตวัตถุที่คนอื่นไม่สามารถจะให้ได้ เรื่องของอกุศลเนี่ยค่ะมีมากแต่ว่าพระพุทธศาสนาทั้งหมดเป็นไปเพื่อความขัดเกลาแม้แต่ในเรื่องของทาน เพราะฉะนั้นชาวพุทธที่จะปฏิบัติธรรมะนะคะก็ต้องเริ่มตั้งแต่ขั้นที่ศึกษาไปด้วยแล้วก็ปฏิบัติธรรมะด้านอื่นๆทั้งบารมี10แล้วก็เรื่องของมงคลทั้งหมดที่จะเป็นไปได้ แล้วก็ในเรื่องของศีลในเรื่องของความสงบของจิตใจที่จะไม่โกรธไม่โลภไม่พยาบาทในเรื่องของการอบรมเจริญปัญญา คือเป็นผู้ที่เจริญกุศลทุกประการยิ่งยิ่งขึ้น แต่จะมีคำหนึ่งในพระไตรปิฎกซึ่งใช้คำว่า เป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรมะ ไม่ใช่ใช้คำว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมะเท่านั้นแต่ใช้คำว่าปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรมะ เพราะฉะนั้นความหมายของคำนี้นะคะคือธรรมะเป็นสภาพที่มีจริงไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นขั้นที่ปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรมะแล้วก็คือขั้นที่ปฏิบัติธรรมะเพื่อรู้ความจริงของธรรมะคือสมควรแก่ลักษณะของธรรมะที่เป็นจริง มีความเห็นชอบในลักษณะของธรรมะ กว่าจะถึงขั้นนี้ค่ะต้องอาศัยการฟัง และไม่ใช่ขั้นที่ชวนกันมาปฏิบัติธรรมะโดยที่ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจอะไรเลย หรือว่ามีความเป็นตัวตนว่า ปฏิบัติธรรมะกันมากๆก็ดีโดยที่ไม่มีความเข้าใจอะไรเลยแล้วก็ชื่นชมว่าชาวพุทธปฏิบัติธรรมะกันมากแต่ว่าปฏิบัติถูกหรือผิดปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรมะหรือไม่ นี่เป็นสิ่งที่ละเอียดมากนะคะที่จะต้องพิจารณาว่าในบางกาละชาวพุทธก็ปฏิบัติธรรมะขั้นทาน ในลักษณะความเข้าใจในเรื่องทานของชาวพุทธอย่างถูกต้อง ปฏิบัติธรรมะในขั้นของศีลด้วยความเข้าใจในเรื่องของศีลในลักษณะของการเป็นชาวพุทธอย่างถูกต้อง เพราะเหตุว่าบางคนเนี่ยค่ะรักษาศีลหลายท่านที่เคยรักษาอุโบสถนะคะท่านก็มาบอกว่าเพราะท่านอยากจะสวยชาติหน้า นี่ก็เป็นสิ่งซึ่งไม่ใช่การรักษาอุโบสถศีลอย่างถูกต้องในลักษณะตามแบบของชาวพุทธจริงๆเพราะเหตุว่าถ้าเป็นชาวพุทธจริงๆแล้วก็ต้องเป็นไปเพื่อความขัดเกลาทั้งหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นในด้านของทานในด้านของศีลในด้านความสงบของจิตนะคะก็ไม่ใช่เพื่อหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดจึงจะเป็นการขัดเกลาแล้วก็เป็นการประพฤติปฏิบัติของชาวพุทธจริงๆ จนถึงขั้นสูงสุดคือปฏิบัติธรรมะตามควรแก่ธรรมะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ อาจารย์คะการที่จะเจริญกุศลทุกประการนั้นนอกจากทานศีลแล้วการฟังธรรมะอย่างเช่นที่เรามาฟังธรรมะกันวันนี้ก็เป็นกุศลขั้นหนึ่งใช่ไหมคะ
เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากนะคะเพราะว่าถ้าท่านผู้ฟังไม่รีบร้อนแล้วก็รู้ว่ากิเลสมีเยอะแล้วก็จะต้องอาศัยศรัทธาการที่จะต้องฟังธรรมะต่อไปแล้วก็เป็นผู้ที่จะขัดเกลา คือเริ่มมีความเห็นถูกแล้วก็ตั้งตนไว้ถูกในจุดประสงค์ของการฟังว่าเพื่อขัดเกลากิเลส ก็จะมีความใกล้ชิดต่อพระศาสนานะคะเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่แท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งซึ่งเราก็น่าจะพิจารณาเป็นขั้นๆได้นะคะเพราะว่าฟังดูเหมือนง่าย แต่ความจริงทุกอย่างนะคะถ้าเริ่มต้นถูก ทุกอย่างจะเร็วขึ้นแล้วก็จะตรงขึ้น เพราะฉะนั้นถ้ากล่าวว่าชาวพุทธควรจะศึกษาธรรมะเพียงใด คำตอบก็คือว่าเพื่อให้เห็นพระคุณของพระธรรม เพราะเหตุว่าไม่ใช่ชาวพุทธที่ชื่อว่าชาวพุทธแล้วจะเห็นพระคุณของพระธรรม แต่ว่าผู้ที่จะเห็นพระคุณของพระธรรมได้ต้องเป็นผู้ที่เริ่มศึกษาพระธรรม เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าใครก็ตามนะคะที่เป็นชาวพุทธแล้วก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องศึกษาพระพุทธศาสนาเลยถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือว่าผู้นั้น ไม่มีคำตอบข้อนี้ที่ว่าชาวพุทธควรจะศึกษาพระธรรมเพียงใด แต่ถ้ากล่าวว่าชาวพุทธควรจะศึกษาพระธรรมเพียงใดหมายความว่าชาวพุทธผู้นั้นเห็นความสำคัญ เห็นคุณของพระธรรมเพียงใด และก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเห็นก่อน แต่การที่จะเห็นพระคุณต้องเริ่มจากการศึกษาพระธรรม เมื่อศึกษาพระธรรมแล้วนะคะก็จะเริ่มเห็นพระคุณของพระธรรม และถ้าจะกล่าวว่าจะศึกษาพระธรรมเพียงใดก็คือว่า เพื่อให้เห็นพระคุณจนถึงความเป็นพระอรหันต์ เพราะเหตุว่าถ้าเราได้ยินข้อความธรรมะที่เคยได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เด็กนะคะเช่น อนิจจังทุกขังอนัตตา คงจะไม่มีใครที่ไม่ได้ยินคำนี้เลยถ้าเป็นชาวพุทธเพราะว่าพออะไรไม่เที่ยงก็บอกว่าอนิจจังนะคะ พอทุกข์เกิดขึ้นป่วยไข้ได้เจ็บสูญสิ้นทรัพย์สมบัติมีความขุ่นข้องหมองใจมีโรคภัยก็บอกว่าทุกข์ชีวิตนี้เป็นทุกข์วันนี้สบายดีแต่ชั่วขณะต่อไปก็อาจจะเป็นทุกข์หรือว่าแม้แต่เพียงวันพรุ่งนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าใครจะเป็นทุกข์เพียงใดมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นพอมีทุกข์ก็บอกว่าทุกขังหรือว่าเป็นทุกข์ และพอทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่คิดหวังนะคะก็บอกว่าเป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ แต่นี่เป็นการประมาท พระคุณของพระธรรม และก็ยังไม่เห็นคุณของพระธรรมจริงๆเพราะเหตุว่าคำพูดเหล่านี้ไม่ยาก ชาวพุทธที่ได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เด็กก็สามารถที่จะกล่าวได้ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่ยังไม่เห็นคุณของพระธรรม ที่ทรงแสดงจนกระทั่งชาวพุทธสามารถจะประพฤติปฏิบัติจนแทงตลอดลักษณะที่ไม่เที่ยงกำลังเกิดขึ้นและดับไปจึงเป็นทุกข์ในขณะนี้ และไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เพราะฉะนั้นการที่ว่าชาวพุทธควรจะศึกษาพระธรรมเพียงใดเนี่ยนะคะทุกท่านมีคำตอบอยู่แล้วค่ะถ้าท่านเป็นผู้ที่ตรงต่อการที่ศึกษาพระธรรมก็คือว่าเพื่อให้เห็นคุณของพระธรรมจนกระทั่งประจักษ์ชัด ในพระธรรมเช่นอนัตตา สภาพธรรมะทั้งหลายไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน เพียงเท่านี้อย่าเพียงพูดตามนะคะเพราะเหตุว่าพูดตามนั้นไม่ยากแต่การที่จะรู้จริงๆว่าเมื่อไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนต้องพิจารณาแล้วว่าคนที่กล่าวคำนี้เข้าใจในคำนี้มากน้อยแค่ไหน ถ้ายังไม่เข้าใจก็ต้องศึกษา และเมื่อศึกษาแล้วเข้าใจแล้วก็เริ่มเห็นพระคุณในขั้นการศึกษา ที่ทำให้เข้าใจในสิ่งซึ่งไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน แล้วก็สิ่งนั้นก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้ เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยค่ะบางคนก็คิดว่าหญ้าปากคอกนะคะบางทีก็เรื่องง่ายๆก็เอามาพูดอีกแต่ความจริงพูดเพื่อที่จะให้เห็นว่า ชีวิตจริงๆคือธรรมะ และก็ถ้าเราจะเรียนรู้ธรรมะไป9ปริเฉทหรือว่าสามารถที่จะอ่านพระไตรปิฎกได้ แต่ไม่สามารถที่จะประพฤติตามแม้ข้อเดียวในพระธรรม จะมีประโยชน์ไหม เช่น ความรู้ที่ว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา แค่นี้ก็ไม่สามารถที่จะเป็นอนัตตาจริงๆได้แต่เพียงพูดตาม เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าเราจะต้องศึกษาพระธรรมจนกว่าจะเห็นคุณของพระธรรม และก็สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมได้เพิ่มขึ้นด้วย จึงจะสมควรที่จะว่า ควรจะศึกษาพระธรรมเพียงใด ถ้ายังประพฤติปฏิบัติตามไม่ได้นะคะก็ยังต้องศึกษาไปอีกศึกษาไปอีกจนกระทั่งเห็นพระคุณจนกระทั่งซาบซึ้งในพระคุณ จนกระทั่งมีเหตุปัจจัยที่ทำให้สามารถจะประพฤติปฏิบัติตามได้ทุกสิ่งที่เป็นการเจริญขึ้นในทางธรรมะ จนกว่าจะถึงความเป็นพระอรหันต์ค่ะ
มันเป็นปัญหาหนักใจ สำหรับผมเองหรือว่าท่านผู้อื่นอาจจะหนักใจด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบว่าการศึกษาธรรมะใน เมืองไทยเราเนี่ยศึกษาพิธรรม9ปริเฉทเรียนกันอยู่หลายแห่งทั่วไป เรียนนักธรรมเรียนบาลีกัน แต่เสร็จแล้วเวลาไปปฏิบัติกลับไปหาพระที่ท่าน นั่งกรรมฐานอยู่ที่ไหนที่ไหนนะให้ท่านสอนไอเรียนมาทั้งหมดน่ะใช้ไม่ได้ อย่างนี้ท่านอาจารย์ว่าจะเป็นการศึกษาธรรมะหรือเปล่า
การศึกษาอย่างที่ว่านะคะเป็นการศึกษาปริยัติแต่ว่าต้องเข้าใจจุดประสงค์ค่ะว่าการที่เราศึกษาปริยัติธรรมไม่ว่าจะเป็นพระสูตรพระวินัยหรือพระอภิธรรมนั้นเพื่ออะไร ที่สำคัญที่สุดอย่างที่ได้เรียนให้ทราบแล้วนะคะเพื่อเข้าใจในคุณของพระธรรม เมื่อเข้าใจแล้วย่อมมีความเลื่อมใสความซาบซึ้งเห็นว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ เมื่อเห็นว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็ประพฤติปฏิบัติตาม ข้อสำคัญที่สุดคือชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งก็คือสภาพธรรมะที่ไม่ใช่ตัวตนนะคะตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ว่าชีวิตประจำวันของทุกคนเนี่ยก็มีความเป็นอยู่ที่เป็นทั้งกุศลบ้างและอกุศลบ้าง เพราะฉะนั้นแม้ในขั้นที่ยังไม่ถึงสติปัฏฐานก็ตาม เพียงแต่เห็นพระคุณของสุจริตทางกายทางวาจาทางใจ เราก็สามารถที่จะศึกษาชีวิตของเราเองซึ่งเป็นธรรมะให้รู้ว่าเราได้เห็นพระคุณจริงๆหรือเปล่า ถ้าเห็นพระคุณจริงๆนะคะย่อมมีเหตุปัจจัยที่จะทำให้เรา ประพฤติปฏิบัติตามในชีวิตประจำวันด้วยประกอบกันไปทั้งการอบรมเจริญสติปัฏฐาน ตามขั้นของความเข้าใจธรรมะ ถ้ายังไม่มีความเข้าใจเรื่องของนามธรรมและรูปธรรมเพียงพอก็ยังไม่มีปัจจัยที่จะทำให้สติปัฏฐานระลึกได้ ก็จะต้องอาศัยการฟังเรื่องสภาพธรรมะนะคะจนกว่าสติจะเริ่มระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะประกอบกับการดำเนินชีวิตปกติประจำวันด้วย
ขอเรียนถามอาจารย์สุจินต์นะคะว่าลักษณะของการศึกษาในขณะที่สติเกิดนั้นมีลักษณะอย่างไรที่ว่าศึกษาลักษณะ สภาพธรรมตามความเป็นจริงลักษณะของการศึกษาในขณะนั้นเป็นอย่างไรคะ
ที่จริงทุกท่านก็คงจะได้ฟังรายการวิทยุมามากนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าส่วนใหญ่ก็คงจะรู้เรื่องของนามธรรมและรูปธรรม ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ว่าฟังกันมาบางท่านก็10 ปีบางท่าน20 ปีบางท่าน5 ปี6 ปี และบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าท่านก็ยังประพฤติปฏิบัติได้น้อยมากเมื่อเทียบกับชีวิตประจำวันจริงๆเพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นถึงความอดทนของท่านผู้ฟังในที่นี้นะคะที่อดทนที่จะฟัง รายการธรรมะอย่างการสนทนาธรรมเนี่ยค่ะซึ่งดิฉันเชื่อว่า เพียงเวลาชั่วโมงครึ่งเนี่ย ก็จะได้ไม่มากนักนะคะคือสาระที่จะได้หรือว่าการที่จะเข้าใจอะไรเนี่ยก็คงจะ ไม่ได้มากมายในแต่ละครั้งแต่ทุกท่านก็ยังมีความอดทนนี่ก็แสดงให้เห็นว่าส่วนของการที่จะศึกษาธรรมะต้องอาศัยความอดทนด้วย เพราะเหตุว่าบางคนอาจจะต้องการผลเร็ว เมื่อศึกษาแล้วก็คิดว่าจะได้ผลทันที หรือเมื่อมีความเข้าใจเรื่องจิตจำนวนเท่านั้นเจตสิกเท่านั้นรูปเท่านั้นเป็นผู้ที่มีความรู้มากก็คิดว่าเป็นการเพียงพอ แต่ความจริงแล้วทุกคนก็ทราบว่า ธรรมะไม่ได้อยู่ในหนังสือนะคะ แต่ว่าทุกขณะนี้เป็นธรรมะทั้งหมด เพราะฉะนั้นที่ว่าการที่ชีวิตประจำวันจริงๆซึ่งทุกคนได้ผลจากพระธรรมที่ได้ฟัง ไม่ใช่ว่าจะเป็นสติปัฏฐานโดยตลอด แต่ว่าสติปัฏฐานความเข้าใจเรื่องสติปัฏฐานและการที่สติปัฏฐานเกิดบ้างจะช่วยเกื้อกูลชีวิตประจำวันที่จะทำให้แม้ไม่ใช่สติปัฏฐานสติขั้นหนึ่งขั้นใดก็เกิดระลึกได้ เช่นทางกายทางวาจาซึ่งอาจจะเคยเป็นผู้ที่มีกายวาจาทุจริตก็จะมีการระลึกแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นกายทุจริตบ้างทีละเล็กทีละน้อย เป็นการค่อยๆขัดเกลา ซึ่งทำให้ผู้นั้นนะคะได้เห็นประโยชน์ได้เห็นคุณของพระธรรมจริงๆว่า เพราะอาศัยการฟังชีวิตจึงมีการเปลี่ยน เพราะเหตุว่าจุดประสงค์ของการฟังนั้นเพื่อที่จะเข้าใจพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ และเมื่อทรงแสดงพระธรรมเพื่อประโยชน์ของคนอื่นทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ฟังศึกษาย่อมได้รับประโยชน์ตามควร แก่การเข้าใจพระธรรมและการพิจารณาพระธรรมด้วย เพราะเหตุว่าบางท่าน เวลาที่ศึกษานะคะเข้าใจพระธรรมที่กำลังได้รับฟัง แต่ไม่ได้พิจารณาพระธรรมจริงๆเพราะฉะนั้นเพียงการฟังเท่านั้นไม่พอค่ะการจำจำนวนก็ไม่พอ แต่ว่าเมื่อใดที่มีการพิจารณาตน เมื่อนั้นคือสติที่เกิดนะคะแล้วก็จะมีการระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะมีการวิรัติทุจริตและมีการประพฤติสิ่งที่สมควรเช่นในเรื่องของทานในเรื่องของการช่วยเหลือบุคคลอื่นในเรื่องของความนอบน้อมในเรื่องของกุศลประการต่างๆที่เพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าจุดประสงค์ที่สุดก็คือการที่สติสามารถจะระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ ที่ศึกษามาว่าเป็นเพียงจิตเจตสิกรูป เพราะฉะนั้นเราจึง พยายามที่จะสนทนาธรรมในเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน เพื่อที่จะให้ทราบว่าตามความเป็นจริงนะคะต้องมีความเข้าใจสัญญาที่มั่นคงว่าขณะนี้ค่ะเป็นนามธรรมและเป็นรูปธรรม ถ้ามีการไม่ลืมนะคะแล้วก็สามารถที่จะพิจารณาที่จะรู้ว่า นามธรรมเป็นสภาพรู้ สิ่งที่ปรากฏทางตาก็เป็นแต่เพียงธาตุชนิดหนึ่งซึ่งกระทบกับจักขุปสาทะ แล้วก็ดับอย่างรวดเร็ว